เมนูในวันนี้ก็คือข้าวขโมยแมวค่ะ อันดับแรกเราก็ไปล้างแตงกวาพริกหอมแดงมะนาวผักชีให้สะอาดค่ะ จากนั้นเราก็มาซอยพริกให้เป็นชิ้นเล็กๆ วันนี้ปาใช้เป็นพริกจินดาสีแดงกับสีเขียวนะคะ ต่อไปก็มาซอยหอมแดงค่ะ แล้วเราก็มาหั่นแตงกวากันต่อเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เอาไว้กินแหนมค่ะ ชอบกินชิ้นใหญ่ๆ ไม่ต้องหั่นเล็กก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือมะนาวค่ะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดให้ข้าวคลุกปลาทูของเรานั่นเองค่ะ หั่นมะนาวเสร็จแล้วอย่าลืมเอาเม็ดออกด้วยนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีรสดี น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำรอให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่ไข่ลงไปต้มค่ะ วันนี้เราจะกินคู่กับข้าวคลุกปลาทูของเรานะคะ ต้มไปสักประมาณ 6 นาทีถึง 7 นาทีค่ะ แล้วตักไข่ขึ้นมาพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปนะคะ เตรียมที่จะทอดปลาทูค่ะ นำปลาทูลงไปทอดนะคะ วันนี้ใช้ปลาทู2ตัวค่ะ จากนั้นก็ตักปลาทูขึ้นมาพักให้เย็นก่อนนะคะ นำข้าวที่เราหุงสุกใหม่ๆ ใส่ภาชนะเตรียมคลุกข้าวกันค่ะ อันดับแรกเราใส่ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลา ใส่น้ำตาลเล็กน้อย และเติมรสดีนิดหน่อย จะบอกว่าใครชอบรสชาติแบบไหน ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ นำปลาทูที่เราทอดเสร็จไว้แล้วพักไว้จนเย็นนะคะ มาแกะเอาแต่เนื้อนะคะ ก้างไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวติดคอ แกะเนื้อปลาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็เตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า วันนี้เราจะกินคู่กับไข่ต้มนะคะ มีหอมแดง พริก แล้วก็มะนาวเป็นเครื่องเคียงค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไปคือแตงกวานะคะ พอดีว่าลืมจัดใส่จานค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูในวันนี้ ข้าวคลุกปลาทูหรือข้าวขโมยแมวของเราค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ บอกเลยว่าแซ่บมาก